เป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนระอุโซเชียลเลยครับสำหรับดราม่าของคุณใหม่ดาวิกากับมากกี้ราศีนั่นเองหลังเอ่ยถึงดาราปริศนาในอดีตผ่านทางช่อง YouTube ของคุณใหม่ดาวิกานะครับในตอนที่มีชื่อว่ารวมตัวนางเอกแก๊งมอม้ามา challenge ตอบคำถามสุดลับนะครับโดยดราม่านี้เกิดขึ้นจากการที่มากกี้ราศีเนี่ยเป็นแขกรับเชิญเล่าอดีตนะครับที่เคยเจอในวงการบันเทิงจนสังคมเนี่ยไปขุดคลิปต่างๆ และก็มีการโยงไปถึงนางเอกสาวเบลล่าราณีในที่สุดนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะในเวลาต่อมาครับมากกี้ราศีเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมทันทีหลังจากที่ดราม่านี้เนี่ยมันเริ่มที่จะร้อนระอุนั่นเองครับบอกว่าไม่ใช่เบลล่านะทุกคนไม่เคยมีเรื่องกับเบลล่าทั้งในอดีตและปัจจุบันค่ะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะได้คำตอบคำถามในรายการเคยร่วมรายการกับใครไม่โอเคที่สุดและก็ขอไม่ร่วมงานอีกเลยโดยมากกี้เนี่ยก็ได้เล่าทำนองว่าเจอดาราท่านหนึ่งนะครับพูดกับเธอ2ต่อ2คนว่าคอยดูใครจะอยู่ในวงการนี้ได้นานกว่ากันนั่นเองและหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะใหม่ดาวิกาเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ทวิตเตอร์นะครับกล่าวขอโทษถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะรวมถึงนะล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เปิดใจพร้อมบอกว่าขอโทษนางเอกแก๊งมอม้าและก็แก๊งเพื่อนๆนะฮะที่ทำให้เดือดร้อนกับคอนเทนต์นี้นั่นเองฮะซึ่งสาวใหม่เองนะฮะก็ยืนยันว่าจะไม่มีรายการนี้ต่อไปอีกแล้วอย่างแน่นอนนั่นเองครับก็เรียกง่ายๆว่าปิดตัวรายการนี้อย่างถาวรครับต่อมาฮะหลังจากที่ใหม่ดาวิกาให้สัมภาษณ์ไปครับก็ถึงคิวของมากกี้ราศีบ้างที่จะออกมาพูดถึงประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมถามถึงเรื่องดราม่าที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นมากกี้บอกว่าอยากจะบอกนะฮะสำหรับคนที่ดูรายการเพื่อนใหม่แล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจเนี่ยรู้สึกว่าไม่ happy เนี่ยนะฮะก็ต้องขอโทษสำหรับคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าคิดน้อยไปหรืออาจจะไม่ได้ดูหรือว่าสกรีนกันก่อนนะครับอย่างคำถามที่ออกมาก็ต้องขอโทษด้วยแต่ส่วนเรื่องของมากกี้เนี่ยนะฮะเหมือนที่มากกี้ลง IG ไว้เลยนะฮะก่อนหน้านี้ก็ขอพูดตรงนี้ว่าเธอเองเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเบลล่าแล้วก็ตัวกี้เองกับเบลล่าเนี่ยไม่เคยมีปัญหากันทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันนั่นเองครับคุณผู้ชมล่าสุดครับวันนี้ถึงคิวของเบลล่าราณีครับที่จะมีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้บ้างเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเธอตกเป็นเป้ามาตลอดแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ชี้แจงนั่นเองครับไปฟังคำพูดของเบลล่ากันหลังจากที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะฮะเบลล่าบอกว่ายืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะฮะเรื่องในคลิปที่ถูกขุดขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มันนานมาแล้วไม่อยากจะพูดอะไรแล้วจำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดนะฮะคนที่จะเข้าใจเรื่องวันนั้นผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่กลัวคนเข้าใจผิดเพราะว่าเบลเนี่ยรู้ว่าเบลทำอะไรการที่เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเราจะไม่กังขาการกระทำของตัวเองนะฮะอะไรที่มันอยู่เหนือการควบคุมของเราเราต้องปล่อยผ่านไม่อยากพูดอะไรต่อกลัวจะไปกระทบกับใครอีกนั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยนะฮะเบลล่าเองก็ยังบอกอีกด้วยว่าหลังจากที่มันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยก็มีมากกี้ที่ direct เนี่ยมาหาเธอนอกจากนั้นเนี่ยยังไม่ได้คุยกับใครเลยนะครับซึ่งเบลล่าบอกต่ออีกด้วยว่าตอนที่มากกี้ส่งข้อความมาหาเธอเนี่ยเธอยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเธอก็เลยบอกกับมากกี้ไปว่าไม่เป็นอะไรเลยนะฮะและก็ยังไม่มีคนอื่นนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยส่งข้อความมาหานั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วครับที่มันเกิดขึ้นกับดราม่าแก๊งมอม้านั่นเองนะฮะจบที่เบลล่านะฮะแล้วก็มาร์กี้ราศีเองก็ยืนยันแล้วว่าไม่เคยผิดใจกับเบลล่านั่นเองครับคุณผู้ชม